ยาสีฟันใกล้ชิด หรือที่รู้จักในชื่อภาษาอังกฤษว่า Close Up เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของบริษัท Unilever ที่มีประวัติยาวนานในประเทศไทย เริ่มต้นผลิตและจำหน่ายในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในอดีต ยาสีฟันใกล้ชิด Close Up เคยเป็นหนึ่งในแบรนด์ยอดนิยมที่มีราคาค่อนข้างประหยัดเมื่อเทียบกับยาสีฟันนำเข้า โดยข้อมูลราคาย้อนหลังจากช่วงประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยุคทองของใกล้ชิดในไทย ยาสีฟันใกล้ชิด ถือเป็นเจ้ายุทธจักรด้านโฆษณาแนวกลิ่นปากและความมั่นใจในยุคนั้น โดยมักจะเน้นคู่รักวัยรุ่น และลมหายใจหอมสดชื่นเป็นหนึ่งในแบรนด์แรกที่ใช้คำว่าลมหายใจหอมอย่างหนักในการทำตลาด ในยุค เก้าสิบ ยาสีฟันใกล้ชิด เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายด้วยบรรจุภัณฑ์และโฆษณาที่เป็นเอกลักษณ์ บรรจุภัณฑ์ในสมัยนั้นมีทั้งแบบหลอดและแบบซอง โดยแบบซองมักมีราคาประมาณ สาม บาทต่อซอง และได้รับความนิยมอย่างมาก โดยมีการโฆษณาผ่านสื่อโทรทัศน์ โฆษณาในยุคนั้นมักมีพรีเซนเตอร์ชื่อดัง เช่น บิลลี่โอแกน ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และแหม่มจินตราในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งโฆษณาเหล่านี้เน้นความสดชื่นและความมั่นใจที่มาจากลมหายใจหอมสดชื่น ปัจจุบัน ยาสีฟันใกล้ชิดยังคงมีจำหน่ายในประเทศไทย แม้จะหาซื้อได้ยากขึ้นตามร้านค้าทั่วไป แต่ยังสามารถหาซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ หรือร้านค้าขนาดเล็กบางแห่งได้